การประดิษฐ์หุ่นยนต์ส่วนใหญ่นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในงานอุตสาหกรรมและงานที่เสี่ยงอันตรายนะคะ แต่ว่าล่าสุดนี้มีการสร้างหุ่นยนต์ตักบาตรได้เป็นครั้งแรกของโลก ติดตามจากรายงานของคุณเคมิออนวงดีลาภค่ะ
พุทธศาสนิกชนหลายพันคนที่มาร่วมตักบาตรพระสงฆ์ 2,555 รูป ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ ตื่นตาตื่นใจกับหุ่นยนต์ตักบาตรคู่แรกของโลก ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นำมาเปิดตัวในงานนี้ หลังจากอาจารย์และทีมนักศึกษากว่า 40 คน ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเกือบ 2 ปี สร้างขึ้นมาจนสำเร็จ
จะสื่อถึงเรื่องของว่า เทคโนโลยี นะครับว่าก็เป็นเรื่องความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่สิ่งสำคัญก็คือด้านจิตใจ นะครับ จิตใจที่จะยึดมั่นในคุณงามความดี ได้รู้จักปฏิบัติตนในเรื่องของการเป็นผู้เสียสละผู้ให้
หุ่นยนต์ตักบาตรสัญชาติไทยคู่แรกมีชื่อว่าแคแสด เป็นหุ่นยนต์นางไม้เพศหญิง และชงโคเป็นหุ่นยนต์อุบาสกเพศชาย ที่สามารถใส่บาตรได้เหมือนกับพุทธศาสนิกชนทั่วไป หุ่นยนต์ชงโคนะคะมีความสูงประมาณ 3 เมตรนะคะ ถ้ามองลักษณะภายนอกนั้นเราจะเห็นว่าเป็นรูปบาตรขนาดใหญ่สีดำนะคะ และเมื่อบังคับให้บาตรอันนี้นะคะ เปิดออกเราก็จะเห็นว่าเป็นกลีบดอกบัว 8 กลีบนะคะ บานออกจากกันนะคะ เผยให้เห็นหุ่นยนต์ชงโคนั้นคุกเข่าในท่านอบน้อมต่อพระรัตนตรัยค่ะ เมื่อพระภิกษุสงฆ์เดินมาหยุดรับบาตรตรงจุดที่กำหนดไว้ หุ่นยนต์ชงโคสามารถหยิบจับสิ่งของใส่บาตรพระที่อยู่เบื้องหน้าได้อัตโนมัติ ส่วนตาของหุ่นยนต์ก็ยังสามารถถ่ายภาพและเสียง ส่งผ่านสังคมออนไลน์ได้ทันที
หุ่นยนต์ชงโคนี่ถือเป็นหุ่นยนต์ตักบาตรตัวแรกของโลกนะครับ หลักการก็คือนะครับเราใช้ระบบทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องกลนะครับที่สามารถที่จะบังคับได้และเป็นระบบ automatic ด้วยครับ
สำหรับแคแสดออกแบบมาจากแนวคิดเทพธิดาผู้มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ให้เป็นหุ่นยนต์นางไม้รูปทรงต้นไทรช่วยส่งของถวายพระให้กับคนที่มาใส่บาตร โดยมีรากและกิ่งทำหน้าที่เป็นมือลำเลียงสิ่งของได้อัตโนมัติเช่นกัน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เตรียมมอบหุ่นยนต์ตักบาตรคู่แรกนี้ ให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ใช้ในกิจกรรมเผยแผ่ศาสนาทั่วประเทศและจะพัฒนาหุ่นยนต์ต้นแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้นในอนาคต เขมิออนวงดีล่าสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน